สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับบอกได้เลยว่านี่แหละคือชีวิตของโปรแกรมเมอร์เลยนะครับก็วันนี้จะมี ห้า เรื่องหลักๆนะครับที่ผมอยากจะมาพูดให้กับหลายๆคนนะครับที่กำลังเริ่มต้นเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ในอนาคตนะครับไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะฝึกเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำงานในบริษัทก็ดีนะครับหรือว่าจะไปเป็นฟรีแลนซ์ก็ดีจะไปเป็นผู้ประกอบการก็ดีนะครับแต่มันจะมีสิ่งที่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่มันจะเกิดในชีวิตของการเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจถึงจุดนี้นะครับแล้วก็ผมเป็นห่วงนะฮะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหากับทุกคนในอนาคตนะครับก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อปรับ mindset นิดนึงปรับความคิดนิดนึงนะครับโอเคนะครับก็มาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะครับข้อแรกนะฮะชีวิตของการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจและก็ยอมรับเลยนะฮะนั่นก็คือการเรียนรู้เนี่ยไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองเนี่ยไปตลอดนั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่า lifelong learning นะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นการเรียนรู้แบบตลอดชีวิตนะฮะอันนี้ผมพูดจริงๆนะนะฮะเพราะสำหรับคนที่อยากเก่งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือคนที่จะเก่งได้เนี่ยเขาจะต้องไม่หยุดเรียนรู้ใช่ไหมนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยนะครับผมบอกเลยว่าการที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับการเรียนรู้นะฮะสำคัญมากๆนะครับทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้นะครับชอบลองอะไรใหม่ๆนะครับชอบเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองชอบในการพัฒนาตัวเองนะครับชอบหาความรู้อ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะฮะก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยผมมักจะเห็นบางคนที่ไม่เข้าใจว่าเออโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็พอมาฝึกเนี่ยลองมาทำดูก็จะเห็นว่ารู้สึกเหนื่อยที่จะต้องมาเรียนรู้หรือว่าตามอะไรตลอดนะครับจริงๆผมจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องตามทุกตัวนะครับไม่จำเป็นต้องรู้ทุกภาษาแต่ว่ามันจะต้องมีการติดตามข่าวสารของเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็คือไม่มีวันสิ้นสุดนะสำหรับการเรียนรู้นะครับแล้วก็เราจะต้องพัฒนาตัวเองไปตลอดนั่นเองนะครับผมโอเคจากนั้นมาดูข้อที่สองนะครับทุกคนนั่นก็คือเราเนี่ยจะเจอแต่ความผิดพลาดนะครับในการที่เราเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับความผิดพลาดเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะที่มันจะเกิดขึ้นกับการเขียนโปรแกรมนะครับและก็จะมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เข้าใจถึงตรงนี้นะฮะซึ่งผมจะบอกว่าเรื่องของความผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับหลายคนเนี่ยมักจะท้อตรงนี้กันเยอะนะครับก็คือเวลาที่เราไปเขียนโค้ดผิดไปทำอะไรผิดเงี้ยเจอ error เจออะไรเรามักจะไม่เข้าใจว่าไอ้เรื่องพวกนั้นเนี่ยมันคือเรื่องปกติเลยนะครับมันเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะครับทุกคนก็จะ รู้สึก fail รู้สึกว่าแย่กับตัวเอง เพราะว่าเอ้ยเราทำผิดอีกแล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยคือความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะครับ เพราะว่างานของการเขียนโปรแกรมงานของการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันจะต้องเจอความผิดพลาด แล้วก็คอยแก้ปัญหาพูดง่ายๆว่าเหมือนเราเป็นนักแก้ปัญหาเออนะครับก็ชีวิตมันจะเจอแต่ปัญหาที่เราจะต้องคอยแก้คอยแบบหาวิธีการต่างๆ เพื่อมาแก้ปัญหานั้นๆนะครับ ก็ตรงนี้อยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจไว้ว่าทุกครั้งเลยที่ทุกคนเนี่ยไปเจอความผิดพลาดอะไรต่างๆ ไปเจอ error เนี่ยเราไม่ต้องไปคิดว่ามันคือสิ่งที่แย่ที่มันเกิดขึ้นกับเรานะครับ ไม่ต้องไปรู้สึกแย่ไม่ต้องไปรู้สึกอะไร คือบางคนเนี่ยรู้แบบพอไปเจอ error เขียนผิดอะไร คือแบบจะ down ไปเลย จะแย่ไปเลย คือจริงๆอ่ะมองมันอีกมุมหนึ่งนะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดู เปลี่ยนความคิดดู ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอความผิดพลาดแล้วเราจะต้องไปรู้สึกแย่รู้สึก down อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติไง ชีวิตถ้าเกิดเราไม่เจอเรื่องผิดพลาดไม่เจออะไรเงี้ย เราก็คงไม่โตใช่ไหม เราก็คงที่จะไม่เรียนรู้อะไรเลยไม่มีการพัฒนานะครับ ดังนั้นก็จำไว้เลยนะ ผมย้ำอีกรอบว่าการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับ จะเจอแต่ความผิดพลาด แล้วเราเนี่ยคือเป็นนักแก้ปัญหานะครับ อันนี้สำคัญมาก คนที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์จะเขียนโปรแกรมเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ชอบการแก้ปัญหานั่นเองนะครับผม โอเค จากนั้นมาดูข้อที่สามนะครับทุกคน นั่นก็คือในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับมันไม่มีใครสอนเราได้ทุกอย่างนะครับ เราจะต้องเรียนรู้เองให้เป็นนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะ เป็นน้องๆอะไรเงี้ยนะครับ หรืออีกหลายๆคนเลยที่ยังคิดอยู่ว่าการเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องไปเรียนในมหาลัยหรือไปเรียนในโรงเรียนสอนเฉพาะอะไรเงี้ย ถึงเราจะเขียนโปรแกรมเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่จริงๆเนี่ยคือมันไม่ได้ผิดนะ การที่เราจะไปเรียนในมหาลัยไปเรียนในโรงเรียนเรียนอะไรนะฮะ ยังไงก็ตามการเรียนรู้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปเรียนที่ไหนก็ตามนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าในบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เองให้ได้นะครับ เราอาจจะไปเจอปัญหาที่เออเราไม่เคยเจอ หรือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไม่เคยเจอ ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีใครที่จะมาสอนเราได้ทุกอย่างนะครับ เราจะต้องเป็นเขาเรียกว่า self taught นะครับให้กับตัวเองคือสอนตัวเองได้ เรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าสำคัญมากเลยสำหรับโปรแกรมเมอร์ทุกคนเลยนะครับ คนที่อยากจะเป็นคนเก่งขึ้น อยากจะเป็นคนที่พัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นคนที่แบบเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ เข้าใจว่าการเรียนรู้เนี่ยมันคือเรื่องที่เราเนี่ยจะต้องทำด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ไม่ต้องรอให้ใครมาสอนทุกอย่างนะครับผม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ขี้สงสัยด้วยนะนะครับ เวลาที่เราไปเจอคำสั่งอะไรใหม่ๆ ฟังก์ชันอะไรใหม่ๆ แล้วเราไม่รู้เนี่ยนะครับ คือทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะว่าเรามี Google ใช่ไหมมี YouTube มีอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็แค่แบบเออ search หานะครับ เราไม่เข้าใจคำสั่งไหนฟังก์ชันไหนเนี่ยมันสามารถที่จะค้นหาได้ แล้วก็ไปอ่านใน document นะครับ อ่านในเอกสารอะไรของเขาที่เขาเขียนนะฮะ โปรแกรมเมอร์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ขี้สงสัย คือสงสัยทุกอย่างว่าเอ้ยฟังก์ชันนี้มันทำงานยังไง โค้ดตรงนี้มันทำงานยังไงนะครับ เราจะได้รู้การทำงานของโค้ดนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ก็สำคัญมากเช่นกันนะครับผม โอเค ก็คือเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองให้ได้นะครับ จากนั้นนะครับมาดูเรื่องที่สี่นะครับทุกคน นั่นก็คือภาษาอังกฤษนะฮะหลายคนเนี่ยมักจะ มีปัญหาเรื่องของภาษาเยอะมากนะครับที่ผมเห็นนะ คือบางคนบอกว่าอยากเป็นโปรแกรมเมอร์แต่ว่าภาษาอังกฤษผมไม่รู้เรื่องเลยผมอ่านไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะฮะผมเคยเป็นมาก่อน แล้วผมเข้าใจดีนะครับ แต่มันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ นอกจากที่ทุกคนเนี่ยจะฝึกนะฮะฝึกอ่าน ฝึกพูด ฝึกเขียนอะไรแบบนี้นะครับ คือมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนล้วนๆเลยนะฮะ ผมจะบอกว่าในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับ ไม่รู้ไม่ได้นะครับ ต้องรู้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านนะครับ ฝึกอ่าน ฝึกทำความเข้าใจกับ error อะไรเงี้ย คือเวลาที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ย เวลาเราทำอะไรผิดแน่นอนมันจะมีข้อความ error ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะบอกเราอยู่แล้วว่า เอ้ย error เกิดขึ้นที่บรรทัดไหน ตรงไหน โค้ดตรงไหน อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่สนใจเรื่องของการอ่านเลยนะฮะ ไม่ชอบภาษาอังกฤษ มันก็จะทำให้ชีวิตในการเขียนโปรแกรมเนี่ย มันยากลำบากมาก เพราะว่าเราจะรู้สึกเหมือนมันเป็นศัตรูเราอะอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันคือมิตรเราเลย เพราะว่ามันคอยบอกเราทุกอย่างเนี่ย พวก error พวกปัญหาอะไร มันทำให้เราเนี่ย เออ ได้ลองคิดหาวิธีแก้ไขมันนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอมันเกิดขึ้นมากลายเป็นว่าเราไปท้อไปอะไรเงี้ย คือจริงๆก็อยากให้เปลี่ยนมุมมองสมัยนะครับ ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยคือเป็นภาษาที่ทุกคนจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ยิ่งการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนจะต้องอ่าน document นะฮะ ไม่มีใครที่จะมาบอกทุกคนได้นะครับ ว่าเออตรงนี้มันคืออะไร เราจะต้องไล่เรียนรู้ไล่อ่านเองให้ได้นะครับผม จากนั้นนะครับข้อสุดท้ายครับทุกคนข้อที่ห้านะครับ นั่นก็คือการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะเป็นทักษะที่จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ จริงๆผมจะบอกว่ามันใช้เวลาฝึกฝนไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ยิ่งถ้าทุกคนอยากจะเก่งมากๆเนี่ย ทุกคนก็จะต้องใช้เวลาเยอะๆ หลายปีเป็นแบบ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ตลอดชีวิตอะพูดง่ายๆนะครับ แล้วมันจะต้องฝึกสม่ำเสมอด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝึกไปอ่ะสมมุติว่าเราฝึกไปสัก หก เดือน เราพอจำได้เออเราทำเป็นแล้ว แต่ถ้าเกิดเราห่างหายไปนานเกินไปเนี่ย อย่างเช่น เราฝึกมา หก เดือน เราพอเข้าใจนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเราหายไปปี สอง ปี สาม ปีเนี่ย คือมันมีการอัปเดตอะไรมาใหม่เนี่ย เราก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่อยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็เราจะต้องฝึกฝนสม่ำเสมอ หมั่นทำความเข้าใจเกี่ยวกับโค้ด แล้วก็ตามข่าวสารต่างๆ ของโลกของการเขียนโปรแกรมนะครับ มันก็จะมีแบบเว็บไซต์อะไรเงี้ย ให้เราเนี่ยสามารถที่จะติดตามข่าวสารได้นะครับ อ่า ใน Twitter อะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน ห้า ข้อนะครับ ที่อยากจะมาพูดนะครับ ให้ทุกคน ให้น้องๆอะไรเงี้ย หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มแบบเข้าวงการการเขียนโค้ดนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเป็น อ่า พนักงานบริษัทก็ตาม หรืออะไรก็ตามนะครับ คือดีทุกอย่าง แต่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับ ว่าโลกของการเขียนโปรแกรม โลกของการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย มันจะต้องมีเรื่องพวกเนี้ยนะครับ แล้วทุกคนจะต้องยอมรับแล้วเข้าใจมัน เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาในการเป็นโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันคือการเรียนรู้นะครับ ทุกอย่างมันคือความผิดพลาดความล้มเหลวอะไรเงี้ย คือทุกคนจะเจอเรื่องพวกเนี้ยแล้วถ้าเกิดทุกคนไม่เข้าใจมันก็จะบั่นทอนทุกคนนะครับ แล้วทุกคนก็จะล้มเลิกนะครับ แต่ถ้าคนเข้าใจเนี่ยเขาจะรู้ว่าเออเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดานะครับที่เราจะเจอนะครับ แล้วอยากให้ทุกคนมองมันเป็นเรื่องธรรมดาเช่นกัน ไม่ต้องไปอะไรมากมาย คือแบบเออผิดก็หาวิธีแก้ คือแบบต้องเป็นคนขี้สงสัยอะที่พูดไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับชีวิตของการเป็นโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับทุกคนจะทำให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับชีวิตของการเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะครับผมยังไงก็อยากจะฝากวิดีโอนี้นะครับเป็นแนวคิดดีๆ mindset ดีๆนะครับที่อยากให้ทุกคนลองปรับเปลี่ยนมุมมองดูนะครับผมเผื่อใครกำลังแบบเออมีปัญหาอะไรอย่างนี้อยู่นะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ